หากจะชวนเพื่อนไปทานข้าวด้วยกันนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า โดยจะขอแบ่งเป็น2ประโยคนะคะ คือประโยคแรกเราจะถามว่าคุณว่างหรือเปล่า และประโยคต่อมาเราจะชวนกันไปกินข้าวค่ะ ค่ะ ประโยคนี้เราจะถามว่าว่างหรือเปล่าก็ 今日の夜暇今日の夜暇 คืนนี้ว่างเปล่าよかったら食事一緒に行かないよかったら食事一緒に行かない อีกรอบนะคะよかったら食事一緒に行かない ไปกินข้าวด้วยกันไหม今日の夜暇今日の夜暇 คืนนี้ว่างเปล่า คำศัพท์ที่ได้ก็คือ 今日今日 วันนี้นะคะ 今日夜夜夜 กลางคืนค่ะよかったら食事一緒に行かないよかったら食事一緒に行かないจากประโยคข้างต้นนะคะ食事食事มื้ออาหาร食事อิคุแปลว่าไปนะคะ แต่ในที่นี้เราจะพูดเป็นประโยคเชิญชวนในเชิงปฏิเสธว่าอิคาไนกะอิคาไนอิคาไน今日の夜暇今日の夜暇คืนนี้ว่างเปล่าよかったら食事一緒に行かないよかったら食事一緒に行かないไปกินข้าวด้วยกันไหม พูดภาษาญี่ปุ่นว่าよかったら食事一緒に行かないอีกครั้งนะคะよかったら食事一緒に行かない。